สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนม ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 อยู่กับมุกสุพิศราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะ โดยขณะนี้นะคะทางรัฐบาลเร่งหามาตรการร่วมกันปลูกฝังค่านิยมให้เด็กและเยาวชนไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยเรื่องนี้ค่ะเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้แถลงต่อสื่อมวลชน ถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งได้สรุปสาระสำคัญนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายด่วนแล้วก็สำคัญของรัฐบาลค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการประชุมแล้วก็ติดตามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และได้สั่งการไปแล้วหลายครั้งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีหลายท่านนะคะได้เดินทางไปที่ภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็อีกหลายจังหวัดค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหาให้เป็นจังหวัดสีขาวภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเป็นผู้รับผิดชอบบูรณาการแล้วก็ร่วมความร่วมมือนะคะกับหน่วยงานปปส.แล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนในพื้นที่ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือทำการเอ็กซเรย์ในทุกพื้นที่อย่างละเอียด แยกผู้เสพออกมารับการบำบัดขยายผลในการจับกุมผู้ขายเพื่อดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด แล้วก็ให้ทางกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม ร่วมกันจัดหาที่สถานบำบัดนะคะให้เพียงพอ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีการกวาดล้างครั้งใหญ่ น่าจะพบผู้ป่วยจำนวนมากค่ะ แล้วก็ให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงานค่ะต้องเข้ามาช่วยการส่งคืนชุมชนนะคะด้วยการฝึกหาอาชีพหางานให้ทำเพื่อให้มีรายได้เพียงพอกับการดำรงชีวิต เรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าการบำบัดแล้วออกไปสู่อาชีพที่จะทำแล้วเนี่ยต้องไม่กลับมาเสพซ้ำอีกค่ะ ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็กระทรวงแรงงานนะคะก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างอาชีพให้กับประชาชนค่ะ และให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอุดมศึกษานะคะเร่งหามาตรการที่เหมาะสมในการสอดส่องดูแลอย่าให้ลูกหลานเสพยา และขอให้โรงเรียนนะคะร่วมกันปลูกฝังค่านิยมคุณค่าใหม่ เด็กและเยาวชนต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ขอให้ทั้งสองกระทรวงนี้กลับมาคิดพิจารณาในการสอดแทรกเรื่องของโทษของยาเสพติด ให้เด็กและเยาวชนนะคะได้มีการรับรู้ประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้าเสาธงว่าเราจะห่างไกลจากยาเสพติด แล้วก็ให้ข้อมูลอย่างทั่วถึงแล้วก็เชิงลึกด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สำนักงานปปส.กำหนดเป้าหมายแล้วก็ตัวชี้วัดที่ท้าทายกำหนดมาตรการที่เหมาะสมให้กับจังหวัด แล้วก็ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัด ต้องทำงานบูรณาการคู่กันอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งก็ถือว่าทางรัฐบาลนะคะ ก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนแล้วก็เป็นวาระแห่งชาติด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้า เวลา 5:50 น.หลังรายการธรรมะรับอรุณสำหรับวันนี้มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ